너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วจะมาเห่อเสื้อผ้าได้เลิกแล้วจ้า ยิ้มทำไมที่เราจะมาเห่อกันกองประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะมาก แล้วแก้วก็มองว่าการซื้อเสื้อผ้า ถ้าจะให้ทุกคนตามได้เนี่ยก็ออนไลน์สะดวกสุด ก่อนหน้านี้แก้วเคยเห่อเสื้อผ้าไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นของ Lazada วันนี้แก้วจะมาของ Shopee กันบ้าง ใครที่รอ อี พี นี้อยู่ต้องยกมือขึ้นหรือว่าคอมเมนต์กันนิดหนึ่งนะคะ ให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยรออยู่นะยังแบบยังดูอยู่นะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนจะถามทุกคลิปเลย สัดส่วนว่าสัดส่วนแก้วเท่าไหร่ก็จะเขียนให้ตรง description box อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าลงใน Facebook ก็เขียนให้ใน caption เลยนะจ๊ะ ลองคลิกดูกันแล้วกันเนาะจะได้ง่ายในการตัดสินใจค่ะที่ซื้อเนี่ยบอกเลยว่าราคาไม่แพงนะคะ คุณภาพแก้วมองแบบโดยรวมแล้วนะ คือผ้าดีนะคะ ถือว่าโอเคเลยค่ะมากันที่ตัวแรกแน่นอนว่าสะท้อนแสงมาเลยนี่เสื้อครอปเก้าสิบห้าบาทเก้าสิบห้าบาท เป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็ผ้าโอเคมากแต่ จะมีคอมเมนต์ว่า ครอปสั้นมาก แก้วเนี่ยจะขึ้นตอนใส่ให้ดูด้วยนะคะว่าใส่ออกมาแล้วเป็นประมาณไหนนะ ตัวนี้ก็คือราคาประมาณแบบเก้าสิบห้าบาทนะคะ ใส่คู่กับกางเกง อันนี้ก็คือซื้อจาก Shopee เหมือนกัน เดี๋ยวจะเห่อเลยแล้วกันเนาะ กางเกงตัวนี้มาจากร้านเดียวกันนะคะ เนี่ยซื้อคู่กันนะก็มีขาดขาดแก้วใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท จะบอกว่าราคาอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆ เพราะว่าบางช่วงอะทุกคนอาจจะไปเจอช่วงแบบโปร สิบสอง สิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย ก็จะถูกลงกว่านะคะ หรือว่าราคาปกติของเขาบางทีบางช่วงแก้วซื้อในช่วงโปรก็จะได้ถูกนะคะ อันเนี้ยที่เขาใส่ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ แก้วอะคาบเกี่ยวระหว่างไซส์ เอ็กซ์ แอล ส่วนใหญ่อะแก้วจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ แต่เพื่อความสบายใจเพื่อความสบายในการใส่อะแก้วจะซื้อ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แต่ว่าพอใส่แล้วอะมันจะดูหลวมนิดนึงในช่วงเอว ก็มันได้อย่างเสียอย่างเลยอะทุกคนต้องวัด ถ้าใครที่ชอบใส่พอดีตัวก็คือเขาก็จะบอกขนาดเอวอยู่แล้วนะคะ ก็ลองไปเลือกกันดูนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นจากร้านเดียวกันมั้งเนี่ย เออใช่ มาจากร้านเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะส่งมาจากต่างประเทศนะคะ ทุกคน อันเนี้ยตัวเสื้อเนี่ยเสื้อคลุมเนี่ยราคาประมาณสองร้อย ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ เป็นซื้อแยกอะก็ตัวเดทนะคะ เราอาจเขาอาจจะแบบที่ขายแยก เพราะว่าบางคนอาจจะใส่แบบสีชมพูข้างใน แล้วก็ตรงนี้สีฟ้าอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบบสีโทนคิ้วๆน่ารักน่ารัก แต่อันเนี้ยคือแก้วอะให้มันเป็นสีเดียวกันนะคะ ก็เลยเลือกอันนี้มา รู้สึกว่าชุดเนี้ยจะประมาณสี่ร้อยนะคะ รวมๆนะ เพราะว่าตอนซื้อมันช่วงโปรทุกคน แต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจราคาลองเข้าไปดูกันอีกทีนะคะ โอเคเรามาต่อกันที่อันนี้นะคะ เป็นกางเกงยีนที่ราคาถูกมาก คือแก้วได้มาตัว ตัวหนึ่งน่าจะแพงกว่าหน่อย ตัวหนึ่งน่าจะถูกกว่าหน่อยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทประมาณนี้ ก็คือรวมค่าส่งแล้วไม่ถึงสองร้อย แต่สวยมาก อันนี้แก้วซื้อตัวแรกมาก่อน เอวใหญ่ อันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เป็นผ้ายีนนะ ไม่ใช่เป็นผ้าผ้าบางๆ มันเป็นกางเกงยีนเลยอะ่ะ เออ แล้วก็เป็นขาบานๆหน่อย ไม่ได้เป็นทรงกระบอกมาก บานขานิดเดียว แล้วแก้วก็เลยซื้อมาอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้แก้วซื้อช่วงโปรด้วย โปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด มั้งไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล คือแก้วอะใส่ เอ็กซ์ แอล แล้วรู้สึกว่ามันพอดีตัวกว่า จะเป็นยีนเข้มนะคะ สวย อันนี้สวยราคาไม่แพง เป็นกางเกงยีนเดี๋ยวนี้แบบ ร้านแก้วจะแบบสู้ใน Shopee ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ว่าถ้าใครที่เป็นสไตล์ที่แบบเฮ้ยอยากซื้อผ้าดีๆคุณภาพดีๆอะไรอย่างเงี้ย แก้วมองว่าร้อยกว่าบาทอะแกมันมันมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเว้ยมันดีมันแบบ มันผ้าดีมันไม่ได้ไก่กา มันไม่ได้ได้ใส่ครั้งเดียวทิ้งนะคะร้อยกว่าบาทคือมันสามารถใส่ได้เรื่อยๆไปก็คือตอนนี้ก็คือตั้งแผงที่บ้านที่กาญจนบุรีอยู่นะคะ ก็คือตั้งแผงเสื้อผ้าขายไม่ได้ขายออนไลน์เท่าไหร่เพราะว่าไม่มีเวลาต้องขออภัยจริงๆเลยแบบนานๆมาทีสำหรับชุดนี้นะคะผ้าโอเคเลยผ้าที่ใส่สบายบางๆแล้วก็ไม่ค่อยติดขนแมวเป็นผ้าที่ชอบมากจะเป็นผ้าที่แบบอย่างเงี้ย บอกไม่ถูก อันนี้คือ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ จะใหญ่นิดนึง เขาก็จะเป็นเสื้อลายจูด เป็นแขนแบบนี้ แขนตุ๊กตา แล้วเวลาใส่อะก็จะเป็นเดรส อันนี้ก็คือสามารถแยกได้นะ เราอาจจะใส่เดรสสายเดี่ยวอย่างนี้เฉยๆก็ได้ เดรสดำสวยมาก มาที่ตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ตัวนี้เป็นกระโปรงที่ โอ้แม่เจ้าเขาขายราคานี้ได้ไงงงมาก เก้าสิบเก้า บาท ใครที่ตัวเล็กกว่าแก้วเนี่ยแนะนำ แต่สำหรับแก้วเนี่ย แก้วมองว่าฟิต แก้วลองแล้วตัวเนี้ยคือไซส์ เอ็กซ์ แอล โอ้โห นี่เอวขนาดนี้ฟิตนะ คือบอกไม่ถูกอ่ะ มันจะเป็นแบบหนังที่ไม่ยืดเลย มันก็สวยนะ มันก็สวย แต่ว่าแก้วไม่ชอบใส่อะไรฟิตเกิน เพิ่งกลับมาทำร้านเสื้อผ้าใช่ไหมทุกคน พอแก้วเห็นเสื้อผ้าในราคาเท่านี้ แก้วก็ชอบตั้งคำถามว่าทำได้ยังไง แต่บางทีอ่ะเราก็ลืมนึกถึงว่าเขาเป็นโรงงานใหญ่แก เขาไม่ได้ผลิตหลักร้อยตัว เขาผลิตหลักล้านตัวอะไรอย่างเงี้ย ต่อมานะคะ มาที่ตัวนี้ อันนี้ใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลืองนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เป็นผ้าถักๆแบบนี้ สวยมาก นี่ก็คือจะเป็นเดรส แต่ผ้าแบบเนี้ย ถ้าให้แก้วพูดอะแก้วจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าแก้วเป็นคนที่ไม่ค่อยรีดเสื้อผ้า แล้วแต่คนชอบเนาะ ไปเที่ยวเชียงใหม่ เออ จะไปถ่ายกับดอกไม้ ไม่รู้จะได้ใส่หรือเปล่านะ ร้อยเจ็ดสิบ บาทดีมาก เนี่ยใส่แบบนางแบบ นางแบบน่ารักเนาะ ต่อกันที่ชุดนี้นะคะ เป็นน้องลายดอกนะคะ อันนี้ผ้าเนี้ยจะไม่ค่อยยับ เป็นกางเกงแบบนี้มาให้นะคะ ยังยืดตัวใหญ่เลย ใส่สบายได้ ใส่นอนได้ <laughs> แล้วก็จะเป็นเสื้อนะคะ ไม่ ไม่ใช่เป็นเสื้อ เป็นเดรสนะ เป็นเดรส เป็นคอแบบนี้ ผูกเอว ผูกข้างหน้า ผูกข้างหลังได้ เดี๋ยวก็จะใส่ให้ดูนะคะ แล้วก็เขามีกางเกงข้างในให้ด้วย เราไม่ต้องหากางเกงข้างในเลย อันนี้เป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ ที่แก้วซื้อมาก็โอเค ผ้าดีเลย ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวสุดท้ายอันนี้ใส่แล้วน่ารักมาก หมวกอาจจะแบบไม่ได้ สอง ร้อยสี่สิบเก้า บาท เดรสอย่างนี้นะคะ เหมือนเขาจะไม่มีไซส์แต่เขามีสีให้เลือกเยอะ ส่วนตัวเนี่ยไซส์แก้วเนี่ยแก้วใส่ได้นะคะ ก็จะขึ้นให้ดูตอนใส่ละกันใส่ได้โอเคเลย บางทีแบบยางยืดไม่ไม่โอเคเงี้ยเราจะเจ็บแต่อันเนี้ยคือเหมือนเขาลองหลายชั้นมั้ง มันรัดแล้วก็โอเคอ่ะไม่ไม่เจ็บนะสำหรับคนที่หัวเล็กมากๆ ก็ได้มั้ง มันไม่ได้อ่ะสำหรับคนที่หัวเล็กกว่านี้น่าจะได้ อันนี้คือแบบ ไม่ได้ แต่ว่าแค่เสื้อก็โอเคแล้วนะ ทุกคนว่าดีไหม คือดีก็คอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้แก้วหน่อยเนาะ ก็จะได้มาเมาท์มอยกันเรื่อยๆ แล้วก็จะได้เน้นช้อปปิ้งออนไลน์ ทุกคนจะได้ตามได้ง่าย ๆนะคะ พูดเลยว่าถ้าร้านแก้วเนี่ย <laughs> ใหญ่เมื่อไหร่จะได้ช็อปกันใน Shopee นะคะ แต่จริงๆแล้วก็ไลน์แอดง่ายง่ายสุดนะคะ <laughs> ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วย ถ้าใครที่มาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ติดตามกันนะคะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย